คิดดีมี อี คิว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคิดดีมี อี คิว นะคะ วันนี้อาจารย์อ้อค่ะ ดร.ชุติมา วงษ์สวัสดิ์ ก็จะมาให้ความรู้กับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พูดถึงในเรื่องของการคิดบวกค่ะ จะมาพูดถึงว่าเราจะฝึกการคิดบวกอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ความคิดเนี่ยมันฝึกกันได้นะคะ เราต้องเลิกคิดว่าคิดบวกนี่เป็นพวกโลกสวยเนี่ยต้องไม่คิดแบบนั้นเลยนะคะ ทีนี้การคิดบวกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นคำพูดสำหรับให้มันแบบดูสวยหรูอะไรอย่างงี้ไม่ ไม่เอานะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่คิดบวกเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนโลกภายในของเราได้เลยค่ะนะคะ คนที่คิดบวกสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเราให้เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ แล้วก็เป็นพฤติกรรมที่เราน่ารักในสายตาของคนอื่นได้เลยค่ะนะคะ คนที่ คนที่คิดบวกเนี่ยมันจะช่วยให้ไม่ ไม่ ไม่ใช่แค่เรารู้สึกดีนะคะ อยู่คนเดียวเนี่ย มันจะช่วยให้ ให้โลกน่าอยู่ขึ้นเลยนะ แล้วมันก็จะช่วยให้คนรอบๆตัวของเราเนี่ยรู้สึกสบายใจกับเรา มีความสุขกับเรานะคะ เหมือนเราเป็นคนมีพลังงานทางบวกนะคะ ลองนึกถึงหน้าดูอันนี้ไหมคะ ชอบดูอันนี้ไหม กามินกับ กับแนทชาลีอะดูไหม โอ้ เขา เขาเป็นคนมีพลังทางบวกเนี่ยนะ อาจารย์ชอบน้องสองคนนี้มากเลย คือดูแล้วตายแล้วเรายิ้มตาม ไม่รู้ทำไม เออ ดูแล้วยิ้มตามเลยนะ แล้วก็เขามีพลังงานทางบวกอะ แล้วเขาก็เป็นคนคิดบวกนะ อันนี้เท่าที่ลองสังเกตดูนะคะ ทีนี้เวลาที่เรามองโลกในแง่บวกเนี่ย มันส่งผลดีนะ ไม่ว่าจะดีกับทั้งตัวเราภายในของเรา ภายนอกก็คือคนรอบๆตัวของเราเนี่ย คือเรียกว่าสถานการณ์ในชีวิตมันดีขึ้นนะคะ นะคะ แล้วก็มันดีกับสุขภาพจิตของเรานะคะ คนเราเนี่ยมันจะพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ พร้อมที่จะทำให้ชีวิตมันไปต่อได้เนี่ย มันต้องเป็นคนที่คิดแบบ คิดแบบมีความหวังอะ คิดให้เราไปต่อได้ คิดให้กำลังใจตัวเอง ซึ่งตรงนี้มันมาจากวิธีคิดทางบวกนะคะ ทีนี้บางคนเนี่ยเจอสถานการณ์ที่แค่ไม่ได้ดั่งใจก็แป๊ก อ่ะ ไม่มีอารมณ์ <laughs> ไม่มีอารมณ์นะ เคยปล่อยโจทย์ไปนะคะ ใน ใน ในห้องเรียนคิดดีมี อี คิว อย่างเงี้ย จะสังเกตเลยว่าคนที่พยายามมาทำแบบฝึกหัดเนี่ย คือคนที่คิดดีอยู่แล้ว แล้วก็พยายามที่จะฝึกคิดดีให้เพิ่มมากขึ้น แต่ก็ได้รับข้อความจากน้องคนหนึ่ง เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นน้องคิดบวกจวกไม่ยั้งประมาณนี้อยู่ทีมนี้นะ คิดบวกจวกไม่ยั้งเนี่ย ก็บอกเลยว่า เออ หนูคิดไม่ได้หรอกแบบเนี้ย มันไม่จริง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าไม่ได้ ต้องฝึก ต้องฝึกที่จะคิดนะ อย่างเช่น การ การใช้คำอย่างนี้นะว่า ดีจังนะที่ เขาเรียกว่า พอคำนี้มันขึ้นมาเนี่ย มันดึงแล้วนะ มันดึงพลังงานบวกขึ้นมาแล้วนะ ดีจังนะที่อะไรก็ว่าไป ขอบคุณนะที่ อ๋อ โชคดีจังที่ เนี่ย มันทำให้เราคิด เหมือนเปิดหัวใจพลังงานบวก แล้วทำให้เราคิดบวกต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นการ การขึ้นคำที่เป็นนำอย่างเงี้ย จะดี เพราะฉะนั้นต้องฝึก อย่าแค่อ่านของคนอื่น มันต้องเขียน เพราะฉะนั้นเวลาให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ เขียนมาในกล่อง กล่องแสดงข้อ เอ่อ กล่องแสดงความคิดเห็น เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็จะช่วย จะช่วย จะช่วยได้มากเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ทำแบบฝึกหัดกันจริงๆนะคะ ทีนี้มันก็มีเคล็ดลับบางอย่างนะคะ ที่เราจะคิดบวก บางทีเราเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆอย่างเงี้ย แบบฝึกหัดที่ต้องฝึกเลยนะคะ ก็คือหาข้อดีก่อนเลย สมมติว่าอาจารย์ปล่อยโจทย์อะไรไปเนี่ยนะคะ หาข้อดีของเรื่องร้ายๆที่อาจารย์ปล่อยไป ปล่อยโจทย์ไปนะคะ มองหาข้อดีก่อนเลยว่า เออดีนะที่มันอย่างเงี้ย หาข้อดีไปก่อน แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย สมองมันก็จะจูนเข้าไปหาที่เราหาเรื่องดีๆจากเรื่องร้ายๆได้ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามนะคะ ที่ ที่เราสามารถมองข้อดี หาข้อดีในเรื่องร้ายๆ ในเรื่องที่เราไม่พอใจได้เนี่ย อันเนี้ยถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เหมือนโลกมันมีสองด้านน่ะนะ คนคนนึงเลิกกับเราไป มันก็มีข้อดีแล้วมัน มันก็มีข้อดีนะ แน่นอนมันอาจจะข้อเสียก็อาจจะเสียใจ อย่างเช่น เอ่อ สมมุติว่าถ้าเราถูกคนรักทิ้งเราไปอย่างเงี้ย เราไม่ควรใช้คำว่านะ ทิ้ง หรือเราโดนเท ไม่เอา <chuckles> อย่างงี้เราไม่ใช้ ไอ้ทิ้งกับเทเนี่ยไม่ใช้ ใช้แล้วเรารู้สึกแป๊กนะ ไม่เอา เราก็เอาใหม่ว่ามันแค่อะไรคะ แค่เราเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์นะ หรือมันแค่ว่า โอ้ ก็สัมพันธภาพมันไม่ลงตัว นะ ไม่ต้องใช้คำว่าทิ้งหรือเทนะ เลือก เลือกใช้คำนี่ก็ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วเราก็จะดูซิว่า อ่ะ มันทำให้เราก็อาจจะรู้สึกเสียใจมาก แต่เราก็ฝึกที่จะหาข้อ ข้อดีที่มัน ที่มันเกิดขึ้นแล้วล่ะ เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ เราก็จะได้มีโอกาสที่จะไปเลือกคนใหม่หรืออะไรว่าไปนะคะ หรือดีเหมือนกันที่เราจะกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น หรือเราอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลากับคนคนหนึ่ง ที่มัน มัน มันเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์กันไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นการฝึกค่ะ ฝึกเลยนะคะ หาข้อดีในเรื่องร้ายๆ หรือเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ ไม่พึงปรารถนานะคะ ก็ได้นะคะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้อง มันจำเป็นสำหรับการฝึกการคิดบวกนะคะ ก็คือว่าในช่วงการฝึกการคิดบวกเนี่ย ถ้าเรายังไม่เก่งเนี่ยนะ เราก็พยายามอยู่ในสิ่งแวดล้อมของคนที่คิดบวกค่ะ แต่ถ้าในขั้นตอนของการฝึกเนี่ย โอ้โห แล้วเราดันไปอยู่กับพวกคนคิดลบเนี่ย เราเรียกว่า socialization ค่ะ การขัดเกลาทางสังคม จริงๆเราดีๆไปนะ โอ้โห มันเจอเนี่ยเราอ่อนไหวนะ มันก็ทำครอบงำนะ เราอาจจะเกิดพลังงานด้านลบได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกคบคนที่มีความคิดทางบวก มีความคิดก้าวหน้าค่ะ มันก็จะทำให้เราไป ไปสู่ทิศทางที่ ที่ดีนะคะ แต่ถ้าเรา เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ จำเป็นต้องร่วมงานกัน ก็พยายามตั้งสติ แล้วก็พูดคุยให้น้อยมากๆ แต่ไม่ต้องไปตัดสินเขา ไม่ต้องไปรังเกียจเขานะคะ แค่รู้ว่า อ๋อ เราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะ กับคนที่มีลักษณะแตกต่างจากเราแบบนี้นะคะ ทีนี้นอกจาก เอ่อ หาข้อดี หาข้อดีในเหตุการณ์ที่เราไม่พึงปรารถนาแล้วนะคะ อยู่ในแวดวงของคนที่เป็นคนคิดบวกแล้วเนี่ย ลองฝึกอันนี้ดูนะคะ ก็เรียกว่าเหมือนกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างอะ ฝึกอะไรให้มันฝึกสติอะ ฝึกให้มันช้าลงนะคะ ให้มัน ให้มันมีสติอะ ฝึกสติอะ เพราะฉะนั้นการฝึกสติเนี่ย พอเราเกิดการคิดลบเนี่ย มันจะจับได้ทันค่ะ ว่า เฮ้ย นี่เรากำลังคิดลบอยู่นะคะ หรือพอเราคิดลบปั๊บเนี่ย เราลองสังเกตดูแล้ว โอ๊ย เหมือนบ่าไหล่มันตึงเลยนะ รู้สึกโกรธ รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกคิดไม่ดีนะ นี่เขากำลังว่าเราเหรอ หรืออะไรเงี้ย บ่าไหล่ตึงหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราฝึกแบบนี้ได้นะคะ เรียกว่าฝึกรู้ตัวทั่วพร้อม ฝึก ฝึก ฝึกสตินะ ให้มันช้าลงเนี่ย เราจะเห็น เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแบบนี้ เราก็จะมีสติที่จะปรับให้มัน ให้มันดีขึ้นนะคะ ก็ปรับความคิดให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะไม่ คนคิดบวกนะ เขาจะไม่ดราม่า เขาบอกว่าเรื่องใหญ่ก็ทำให้เป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กก็ทำให้แทบจะไม่มีอะไร บางคนเนี่ยเรื่องขี้หมาเนี่ยนะ โอ้โห เป็นดราม่า ลองไปดูสิคะ เวลาเราเสพข่าวเนี่ยนะ บางทีเรื่องมันเล็กๆนิดเดียวเรามานั่งคิด โอ้โห เรื่องเนี้ยมันต้องเป็นข่าวเลยเหรอ เห็นไหมนะ แล้วก็มีแต่พลังงานด้านลบ อาจารย์คนหนึ่งนะ ไม่เสพ ไม่เสพข่าวแบบนี้เลย ไม่เอาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ดราม่านะ เอาอย่างเงี้ย เรา เรา แล้วเราไปดูเขาดราม่าเนี่ย โอเค มันอาจจะน่าสนใจเหรอ แต่เรา เราอย่าไปสนใจกับเรื่องแบบนี้ มันเป็นพลังงานที่มันไม่โอเคนะคะ ทำให้เราก็ไม่ต้องไปดูอะไรที่มัน มันไม่โอเคอะ อย่างเช่นใน Facebook ของอาจารย์นะ อาจารย์ชอบหมานะ ชอบหมาชิสุ โอ้โห มีหมาเต็มไปหมดเลย เอาว่าดูแล้วยิ้มได้นะ อารมณ์มันดี เห็นไหมคะ อาจารย์ชอบต้นไม้สวน แล้วก็มีแบบนี้ อะไรที่มันเป็นดราม่านะ ไม่เอา โอเค อ่ะ ชอบ ชอบน้องกามินกับชาลี อ่ะ เราก็มี เอามา มันก็โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะต้องจัดการ สังคมออนไลน์ของเราอะนะ ให้มันเป็นสิ่งที่มันให้พลังงานบวกในจิตใจของเราด้วย ไม่ใช่มีแต่เรื่องเครียด เรื่องอิจฉา แล้วบางทีเราก็เสพติดความดราม่า เสพติดการคิดการพูดเกินจริง ลองสังเกตดูสิคะว่า บางคนก็จะพูดว่า เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ยตลอดเวลา อันนี้เป็นคำพูดที่ผิดนะ ไม่มีใครทำแบบเนี้ยตลอดเวลา นอกจากเราหายใจตลอดเวลาเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ หรือลองกินตัวนี้สิ กินตัวนี้แล้วมันจะทำให้เราเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ซึ่งบางทีมันก็พูดเกินจริง หรือมันทำให้เราแบบ มันทำให้เรา เขาเรียกว่าสับสนน่ะ แล้วก็ทำให้เราเหมือนเชื่อ เชื่อสิ่งที่มันไม่จริง แล้วก็จากการพูดเกินจริงอะ เอาอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้นอก นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็ลองตรวจความคิดของเรานะคะ ตั้งใจเลยว่าเราเนี่ยจะคิดดี มีความปรารถนาดีกับคน อย่างจริงใจแบบที่ไม่ต้องให้เขามา เอ่อ มีอะไรตอบแทน แล้วก็ทำดีกับคนอื่นนะคะ อาจจะไม่ต้องไปช่วยเขาแบบแบกหามหรืออะไรหรอก แค่รอยยิ้มให้กำลังใจเขานะคะ นะ อันเนี้ยยิ้มนี่ก็เป็นพลังงานบวกแล้ว เป็นของฟรีนะยิ้มเถอะ แล้วมัน แล้วมันจะดีกับจิตใต้สำนึกของเราด้วยนะคะ เขาจะยิ้มกลับหรือไม่กลับไม่เป็นไรอะ แต่โดยหลักการอะ เรายิ้มให้เขาก็ยิ้มกลับมาอยู่แล้ว แต่เขาไม่ยิ้มกลับก็ช่างเรื่องของเขานะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกยิ้มอยู่เสมอเนี่ย มันเป็น มันเป็นพลังงานบวกนะ มันเป็นตัวจ่ายพลังงานบวกอย่างดีเลยนะคะ แต่ถ้าสถานการณ์มันยิ้มไม่ออกก็ไปฝึกยิ้ม แนะนำเลยฉีกยิ้มในกระจกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพอันน่า <chuckles> อัน อันแบบอันงดงามของเราเวลาที่เรายิ้มนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยตรวจดูว่าชีวิตที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นชีวิตที่ดีมีคุณภาพไหมนะคะ เราดูแลเอาใจใส่สุขภาพของเราไหม เรานอนพอไหม ถ้าเราอ่ะการนอนของเราไม่ดีอ่ะ มันส่งผลกับอารมณ์ของเรานะคะ ความคิดมีความสัมพันธ์กับอารมณ์ค่ะ เรารับประทานอาหารที่มันเป็นประโยชน์ไหมอ่ะนะคะ แล้วเราเนี่ยเขาเรียกว่าออกกำลังกายไหมนะ ออกกำลังกายก็ไม่ใช่แบบว่า ห้า นาทีอะไรเงี้ยนะ เอ่อ อาจจะเริ่มต้น ห้า นาที สิบ นาที แต่ว่ามันควรต้องอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือรักษาใจของเราเนี่ยไม่ให้มันมีอารมณ์ด้านลบอะนะ นะ ถ้ารู้ว่ามันเกิดขึ้นไม่เป็นไร ค่อยๆบริหารจัดการนะคะ ทำให้มันน้อยลงอะนะคะ ลดละเลิก แล้วก็คนที่จะฝึกการคิดบวกนะคะ มันต้องฝึกจิตใจเนี่ย มันจะต้องไม่ทำใจเป็นขนมเปียกปูนนะ ก็คือจิตใจมันต้องแบบมั่นคงอะนะ เพราะฉะนั้นฝึกฟังคำวิจารณ์จากคนเนี่ย เป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากนะ นะ คนเขาวิจารณ์เราเนี่ย บางทีเราก็อีโก้ตัวตนเนาะ นะ เราก็จะฝึกแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังเสียงคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราได้นะคะ แล้วเราก็มองมันเป็นเรื่อง เป็นประเด็นที่เออ ก็น่าสนใจนะ ถ้ามันจริงนะคะ ถ้ามันจริง เราก็คิดดูซิว่าเราจะมา ปรับปรุงตัวเองไหม self improvement ค่ะนะคะ ซึ่งอันเนี้ยพอเราปรับปรุงตัวเองมันก็ดีกับเราเหมือนกับเราก็ได้พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็แต่ถ้าสมมุติว่าเขาพูดแล้วเรารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆบริหารอารมณ์ของเราอะค่ะ เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อ มัน มันเป็นเรื่องที่กระทบใจเรานะ แสดงว่าเราก็ยังอีโก้สูงอยู่ มันห้องเรียนคิดดีมี อี คิว นะ มันก็จะบอกเลยว่าคนที่ อี คิว ดีน่ะ ก็อีโก้จะน้อยเนาะ อีโก้ไม่สูงหรอกนะ อี คิว ดี อีโก้ อีโก้ อีโก้ไม่สูงนะคะ แต่ถ้าอีโก้สูงตัวตนสูงเนี่ย อี คิว ก็จะต่ำลงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆ ค่อยๆลดตัวตนอะไรลงมานะคะ แล้วก็ ก็พยายามที่เขาเรียกว่า ค่อยๆแล้วกัน แต่ถ้าคนมาวิจารณ์เรานะ แล้วมันไม่เป็นจริงนะ เราก็ไม่ต้องไปเถียง ไม่ต้องไปคิดบวกจวกไม่ยั้ง เอาเถอะ จะพูดอะไรก็พูดไป ปากเขานะ ความจริงคือความจริง ไม่จริงก็ไม่ต้องไปแก้หรอก ไปแก้ทุกคนน่ะมันเหนื่อยนะ เราก็คิดไปว่า อ๋อ นี่มันก็เป็นแบบนี้ เขากำลังเข้าใจผิด เดี๋ยววันหนึ่ง ถ้าเขามาถามเราก็อธิบาย เขาไม่ถามก็ไม่ต้อง ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำเลยนะคะ ตอนเช้า เริ่มเลย ตื่นขึ้นมาเนี่ยคิดบวกเลย โอ๊ย เช้าแล้วเหรอดีจัง โอ๊ย โชคดีมากเลยวันนี้ตื่นแบบสดชื่น วันไหนตื่นสายก็อย่าไปรู้สึกผิด โอ้ วันนี้นอนสบายมากเลย นอนพักผ่อนเต็มที่ เอาล่ะ เดี๋ยวต้องลุกขึ้นไปทำงาน เรียกว่าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานด้านบวกอะค่ะ ใส่พลังงานบวกไว้เลยนะคะ นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ ช่วงที่เราตื่นใหม่ๆเนี่ย จิตใจของเรามันสงบเนี่ย เราทำ mind programming ได้นะ ทำการโปรแกรมจิตนะคะ อย่างเช่น หลับตา สมมติว่า แต่อย่าหลับไปเลยนะ หลับตาอย่างมีสตินะ สมมติตื่นขึ้นมา โอ้ วันนี้ดีจังเลยนะ รู้สึกดีนะ แล้วก็หลับตานิดนึง เอามือวางไว้ที่ท้อง หายใจเข้าออกให้สบายนะคะ แล้วก็เห็นภาพความสำเร็จของเราอะนะคะ ว่าเราอะ ภาพความสำเร็จของเรามันคืออะไรนะ เป็นพลังงานบวกอะนะคะ ก็ทำไปอย่างเงี้ยทุกวันนะ เช้าแล้วก็ก่อนนอน ช่วงจิตที่แบบมันเคลียร์ๆสบายๆนะคะ ก็ ก็ทำไป แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็บอกว่า เอ่อ วันเนี้ยก็เป็นวันดีของเรานะ เป็นวันที่เราจะได้ออกไปทำความดีนะคะ การทำงานคือการทำความดีนะ แล้วก็มีโอกาสก็ฝึกสติทั้งวันน่ะนะคะ โอเคเนี่ย เป็นไงเรารู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกดีไหมนะคะ สิ่งที่เราทำอยู่เรารู้สึกมีความสุขไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเกิดอารมณ์ทางลบน่ะ มันก็เป็นเรื่องชั่วคราว มันไม่เกิดอย่างนั้นทั้งวันหรอก เวลาที่เราโกรธอย่างเงี้ย มันไม่โกรธอย่างนั้นน่ะ แบบสิบชาติตลอดเวลาทุกวินาทีหรอก มันโกรธแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หาย มันช่วงโกรธก็อย่าไปสื่อสาร โกรธก็ดื่มน้ำ นิ่งๆ ทำนู่นทำนี่ เรียกว่าย้ายการจดจ่อ focus change นะคะ แล้วเราก็ต้องมีเรื่องที่ดีๆเอาไว้จดจ่อนะคะ อย่างสมมุติว่า ถ้าอาจารย์รู้สึกแบบโอ้มันเหมือนเครียดนิดๆอะไรมันมีความเครียดมันเกิดขึ้นได้อย่าไปรังเกียจความเครียดนะคะถ้าเครียดนิดหน่อยมันดีนะแต่ถ้าเครียดแบบรู้สึกปวดท้องอะไรเงี้ยนะระบบในร่างกายเริ่มเริ่มแปรปรวนเนี่ยอันนี้ก็ต้องบริหารจัดการความเครียดนะคะเช่นสมมติว่าเราเครียดเนี่ยของอาจารย์ก็จะไปดูหมาอะไรก็เรียกเลี้ยงหมาออนไลน์ไว้นะคะชอบแบบดูหมาก็ยิ้มละเราก็หายละแป๊บเดียวเองนะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นหาสิ่งที่เราชอบไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะดูหมาแล้วหายนะแต่ว่าหาสิ่งที่เราชอบดูนะคะชอบนะที่จะโอ้ดูสวนสวยๆดูแล้วสบายใจนะคะหรือบางคนก็อาจจะวาดวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะมีสมุดมีสีอะไรสักนิดนึงพวกเนี้ยมันมันช่วยเราทีเดียวเลยนะคะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องต้องทำนะคะจากนั้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าการบ้านอีกอันหนึ่งนะต้องมีการ์ตูนนะไปหาอะไรที่มันขำๆอ่ะนะอ่านเรื่องขำอ่านเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเคยเคยเล่าให้ให้ห้องเรียนเคยเคยไปสอนเคยไปบรรยายนะเรื่องเรื่องนี้ก็แบบขำๆนะเทสดูว่าเออคุณเนี่ยมีอารมณ์ขันไหมนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะก็มีตาตายายคู่หนึ่งนะคะตายายเนี่ยก็อยู่กันมาสักสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะคะแต่เขาก็ยังรักกันอยู่เนาะแล้วก็วันหนึ่งตากับยายก็เปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่งมันไปเที่ยวนะคะแล้วก็บอกว่าตาเนี่ยเขาก็ชวนบอกยายมานั่งนี่สิมาจิบกาแฟกันริมหน้าต่างเนี่ยมองออกไปข้างนอกสวยมากเลยนะตากับยายเนี่ยเขาก็เขาก็ไปนั่งริมหน้าต่างแล้วตาก็บอกว่ายายเราเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยเราลองถอดเสื้อกินกาแฟกันไหมนะปรากฏว่าไอ้ตาเนี่ยนะตากับยายก็ถอดเสื้อแล้วก็ดื่มกาแฟกันนะพอดื่มกาแฟไปก็แบบโอ้แบบมีความสุขยายก็บอกว่าตาเออฉันว่านะทำไมความรู้สึกมันรู้สึกร้อนซู่ซ่าจังเลยนะเนี่ยเราถอดเสื้อกินกาแฟกันแบบเนี้ยตาก็บอกว่าทำไมมันจะไม่ร้อนซู่ซ่าล่ะก็หัวนมยายอะไปจุ่มอยู่ในถ้วยกาแฟไง <laughs> นึกออกไหมทีเนี้ยนะปรากฏว่าห้องเรียนห้องนั้นเนี่ยนะก็สอนคนกลุ่มหนึ่งที่มีความเครียดสูงมากเราหัวเราะนะเราก็ขำนะซึ่งอันเนี้ยไปเล่าอะไรให้กี่ห้องฟังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขำแต่ห้องนั้นอะมีหัวเราะอยู่หนึ่งคน <laughs> แล้วก็บอกว่าอะไรนะคะอาจารย์ขำอะไรกันคะเขาบอกขำไหมอย่างเงี้ยก็คือไม่ขำเลยคือคนที่เครียดมากอ่ะมันไม่ขำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยพยายามไปหาอะไรที่มันดูแล้วมันขำอ่ะดูน้องน้องกามินกับชาลีก็ได้ดูแล้วก็ขำมันจะดูน้องอาเธอร์กามินชาลีเนี่ยดูแล้วขำเลยหาอะไรที่มันดูแล้วขำอ่ะนะคะให้มันได้หัวเราะอ่ะนะมันจะได้มีสภาวะอารมณ์ที่ที่ดีนะส่วนชั้นเรียนนั้นน่ะ <laughs> ที่ห้องอบรมนั้นเนี่ยก็อาจารย์ต้องเล่าให้ฟังอ่ะอีกอีกรอบหนึ่ง <laughs> แล้วพอเขาอ๋อค่ะแล้วเขาก็ขำนิดนึงแล้วก็หยุด อันนี้เครียดนะคะ ไม่เป็นไร เรา เราได้แค่รู้แล้วเราก็จะได้บริหารจัดการได้นะคะ ทีนี้ ให้เราเนี่ยลองทุกวันเลยนะ ลองอ่านหนังสือคนที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วเขาเจอ เขาต้องผ่านประสบการณ์อะไรบ้างอ่ะ ไม่ใช่เขาโรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก เขาต้องผ่านอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคเนี่ย แล้วก็ลองจดๆดูว่าเขา เขาผ่านมา เขาเจอปัญหาอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราเป็นเขาอ่ะ เราจะทำยังไงอ่ะ เวลาเป็นการสมมุติเหตุการณ์นะคะ เป็นการสมมุติเหตุการณ์ แล้วเราก็ดูซิว่าเขา แล้วเขาแก้ปัญหายังไง เขาคิดยังไง เขาถึงประสบความสำเร็จนะคะ คือเราก็เรียนรู้จากปัญหาที่มันเกิดขึ้น ทั้งของคนอื่น และทั้งปัญหาของเราเองค่ะ เนี่ย มันก็เป็นการฝึกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการใช้สมองอย่างหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าเกิดมาแล้วเราจะคิดบวกเลยนะคะ เราต้องค่อยๆเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคนคิดบวกเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่มีสติปัญญาดี ก็ต้องคิดได้ค่ะ ก็ต้องค่อยๆฝึกกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการที่เราจะเป็นคนคิดบวกนะ ต้องตั้งใจก่อน ต้องต้องการที่จะเป็นคนคิดบวกก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆในทีมคิดบวกจวกไม่ยั้ง ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะคะ แล้วค่อยๆทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะทำให้ ให้ ให้รู้สึกว่า เอ่อ เราไปต่อได้ <laughs> เราปึ้งนี่คือมี มีคำถามนะ ตอบไปเลยก็ได้นะคะ มีน้องคนหนึ่งส่งข้อความมานะคะ บอกว่าขอปรึกษาอาจารย์ พอดีที่ทำงานที่หนูย้ายมา หนูว่าไม่ ไม่เหมาะนะคะ แล้วก็จะโดนต่อโปรอีกหนึ่งเดือน ทีนี้หนูก็รู้สึกว่าเนื้องานมันไม่ใช่แล้ว หัวหน้าที่นี่ก็ไม่เคยมีลูกน้อง หนูก็เลยรู้สึกว่าเหมือนวิธีการสอนงานของเขามันก็ไม่ค่อยโอ เขาคาดหวังว่าหนูจะต้องรู้ทุกอย่าง เหมือนเขาทำแทนได้เลย เหมือนทำแทนเขาได้เลยนะคะ แล้วก็จะฉีกหน้าหนูในที่ประชุม เอาเข้าไปนะคะ แล้วก็หนูก็เลยคิดว่าหนูจะออกเลยดีไหมนะคะ แล้วก็มาโฟกัสการหางานหรือเปลี่ยนสายงานนะคะ หรือจะทนต่อเพื่อเงินดีคะ อาจารย์นะ หรือต่อให้ผ่าน แล้วก็แต่เราก็รู้สึกว่าเนื้องานตรงนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ <laughs> อันนี้คิดบวกก่อน คิดบวก อ่ะ หา หาข้อ หา หาความโชคดีในความโชคร้ายนี่ก่อน โชคดีคือ โชคดีคือเราเริ่มมีความชัดเจน เห็นไหมคะ คนที่เขียนมาเนี่ยนะ เวลาที่พิมพ์เขียนมาเนี่ยมันดีกว่าพูดนะ เพราะมัน มันเรียบเรียงมาแล้ว โอเค รู้แล้วไม่ชอบเนื้องานไม่ชอบนะคะ เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าเรายังต้องขับเคลื่อนด้วยเงิน กลับไปดูเงินเก็บ ว่าเราอ่ะมีเงินเก็บอยู่แค่ไหนที่จะใช้ได้กี่เดือนและภาระของเรามันคืออะไรนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่เรามีสิทธิ์หางานใหม่ แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลาออกไหมไม่รู้เนาะลองถามตัวเองดูว่าลองถามตัวเองนะมาถามอาจารย์ไม่ได้นะถามตัวเองว่าถ้าลาออกแล้วมันจะเดือดร้อนไหมเอางี้ก่อนนะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีเงินจับจ่ายใช้สอยถูกว่า <laughs> ถูกว่านะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าลาออกแล้วมันเป็นการหาเรื่องในชีวิตน่ะนะคะอ่ะทีนี้ข้อดีคือเรารู้แล้วล่ะว่าเราเริ่มไม่มีใจกับที่นี่ละและเมื่อเราตรวจดูแล้วว่าเฮ้ยเรายังพอได้อะแล้วเรายังพอมีช่องทางในการหาเงินนะคะเราก็อยู่ในที่ที่แสงแดดส่องถึงอะนะ <laughs> อยู่ในที่ที่เขาเห็นคุณค่าเราอยู่ที่ที่แสงแดดส่องถึงและเราก็ค่อยๆหางานที่เราชอบค่ะนะคะแต่ถ้าเราก็รู้สึกว่างานก็ไม่ได้หาง่ายมากนักนะคะแล้วเราก็คิดว่าเนื้อหาของงานตรงเนี้ยเราไม่ชอบมันจริงๆหรือเราไม่ชอบเพราะหัวหน้าคนนี้แยกให้ออกก่อนนะคะแต่ถ้าดูแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่เนื้อหาของงานมันไม่ได้ตอบเป้าหมายในชีวิตของเราที่เรากำหนดไว้มันไม่ได้ตอบเป้าหมายของการเรียนรู้ว่าเออเราไม่ได้กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้เรื่องนี้ไว้นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็ค่อยๆคิดแต่อย่าตัดสินใจตอนที่เราว้าวุ่นนะคะค่อยๆคิดอ่ะคิดเรื่องเงินก่อนต้องคิดเรื่องเงินนะแต่ก็ไม่ใช่เอาเงินมาทำให้เราปวดหัวนะแล้วถ้าสมมติว่าอ่ะเราก็อาจจะไม่ต้องทันทีนะคะแล้วก็ลองลองค่อยๆสังเกตว่าเอาไปหางานแล้วก็ระหว่างเนี้ยนะคะเราก็ค่อยๆดูว่าแล้วเราทำยังไงที่เราจะมีรายได้จากตรงทางอื่นมาบ้างค่อยๆคิดนะสิ่งที่สำคัญก็คือเขียนบอกตัวเองนะคะว่าเมื่อเรามาถึงตรงเนี้ยสิ่งที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยก้อนเนี้ยก้อนที่เรากำลังทำงานนี้อยู่เนี่ยมันต่อจิ๊กซอว์ความสำเร็จตรงไหนให้เราถ้ามันไม่ใช่ก็อย่าเสียเวลานะคะนะแล้วถ้าเรามีเงินพออีกนิดหน่อยก็แล้วแต่เราก็เราเป็นคนเก่งอะนะคะมันก็มีที่ที่เหมาะกับเราอะนะก็บางคนนะด้วยความไม่กล้าก็จะจมอยู่ที่ตรงนั้นนะคะลองค่อยๆชั่งน้ำหนักระหว่างเงินที่เราต้องการบางทีเราอาจจะเดือนเดือนนี้ไม่ชนเดือนอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะออกต้องคิดนิดนึงแหละนะแต่สุดทางเนี่ยใจเราเนี่ยสำคัญมากที่สุดเนี่ยเราเครียดมากแค่ไหนถ้าเราเครียดมากจนแบบจนไม่ได้ละต้องถามนะว่านี่เราขี้แพ้หรือเปล่านะนะคือถ้าออกนะต้องออกด้วยความรู้สึกที่เราไม่ได้เป็นคนขี้แพ้ เราออกด้วยความรู้สึกที่เราภาคภูมิใจ เราไม่ได้ออกด้วยความรู้สึกบาดเจ็บอะนะ ลองค่อยๆค่อยๆคิดดูนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าตรงเนี้ยอาจจะอยู่ต่ออีกหน่อยนึง เพราะว่ามันก็ยังเป็นระยะปรับตัว สมมติว่าถ้าหนูยังอยู่ที่นั่นไม่ถึงหกเดือน คนที่อยู่ไม่ถึงหกเดือนเนี่ยนะ มันยังเขาเรียกว่าในกระบวนการเรียนรู้เพิ่งเริ่มต้นนะคะนะคะ ทีนี้ถ้าเราคล่องแล้วมันก็อาจจะมันก็อาจจะไปได้ก็ได้ ถูกไหมคะ แต่สิ่งที่เราทำต้องรู้ไอ้ก้อนเนี้ยมันตอบโจทย์ของเราเรื่องเป้าหมายในชีวิตเราไหมอะ ถ้าก้อนนี้มันไม่ได้ดูไงมันก็ห่างไกล มันไม่ได้ตอบเราอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆขยับขยาย แต่อย่าคิดตอนนี้ค่ะนะ ค่อยๆเอาของมาวางเขียนไว้ก่อน เขียนแล้วกองกองกอง แล้วค่อยมาอ่านอีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราคุยกันใหม่ อ่ะ ขอบคุณที่ถามมาค่ะนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ